ครับกราบสวัสดีพ่อแม่ พี่น้องชาวนาทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเฮียอู๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ ก็จะพามารู้จักกับสายพันธุ์ข้าวปลูกนาปรังที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างสูง แล้วก็โด่งดังอย่างทั่วประเทศไทยณปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้ก็มีการนำเข้ามาอีกแล้วนะครับที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์อีกหนึ่งพ่วง 1,300 กระสอบนะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานกำลังลงข้าวพันธุ์ข้าวปลูกอยู่นะครับ ซึ่งสายพันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำ89เนี่ยได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะจากพี่น้องชาวนาทุกทิศทั่วไทยเลยนะครับ โดยเฉพาะทางภาคอีสานตอนนี้นี่ มาวันละหนึ่งพ่วงไอ้มาครั้งละหนึ่งพ่วงนะครับ 1,300 กระสอบมาปุ๊บหมดปั๊บอย่างกองวันนี้นะครับ ก็ลงที่ร้านอยู่ประมาณ 200 กว่ากระสอบ แต่ว่าที่ลงไว้นี่เพราะว่ายังส่งไม่ทันนะครับ จัดส่งไม่ทันก็เลยต้องเก็บไว้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะทยอยส่งหมดวัน หมดทั้งคันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูกันว่าไก่ทองคำ89นี่ทำไมถึงได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามตอบรับอย่างดีในปัจจุบันนี้นะครับ ไก่ทองคำ89 นี้จัดเป็นข้าวนาปรังพื้นแข็ง นะครับ ก็คือเป็นข้าวนาปรังที่สามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับ เพราะว่านับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ ขอให้เรามีน้ำอย่างเดียวนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวของไก่ทองคำ89 ก็อยู่ที่90 วันหลังจากหว่านนะครับ อันนี้ในสภาวะปกติ แต่ถ้าเกิดเราทำในช่วงหนาวนี่จะทำให้อายุการเก็บเกี่ยวนี่ก็จะเลื่อนไปประมาณอีก 10 ถึง 15 วันนะครับ แต่ถ้าปกติเลยนะครับ ในหน้าปกติอย่างรอบนี้นี่ ช่วงเป็นนาปรังรอบ2เนี่ยอายุการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ที่ 90 วันหลังเก็บการเก็บหลังจากหว่านนะครับ ทีนี้ มาดูลักษณะประจำพันธุ์ของไก่ทองคำ89 นะครับ ที่เกษตรกรตอบรับเป็นอย่างสูงเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็คืออายุการเก็บเกี่ยวนี่ 90 วันหลังจากหว่านข้าว 2 ลักษณะลำต้นเนี่ยจะเป็นต้นเตี้ยนะความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 เซนถึง 100 เซนติเมตร นะครับ อันนี้คือความสูงของไก่ทองคำ89 ต้นเตี้ยแล้วก็ต้นแข็ง นะต้นแข็งนี่ทำให้ข้าวเนี่ยไม่ล้ม นะครับข้าวไม่ล้มยกเว้นว่าโดนพายุหมุนจริงๆนะถึงจะขั้นนั้นนะครับ อันนี้ก็คือต้นเตี้ยต้นแข็ง แต่กอดีนะจัดเป็นข้าวนาปรังที่แตกกอดีมาก แล้วก็ระแงะจับทีนะครับ นี่คือระแงะจับทีก็คือตัวเม็ดที่อยู่ตรงหัวตรงท้ายนี่จะเกยกันนิดหน่อยซ้อนกันนิดหน่อยนะครับนี่เรียกว่าระแงะจับที การระแงะจับทีนี่ทำให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูงมาก ซึ่งตรงนี้นี่สำคัญมากเลยนะครับ ที่ทำให้ไก่ทองคำ89 ได้รับการตอบรับอย่างสูงเลยนะจัดเป็นข้าวที่อายุสั้นแต่น้ำหนักเยอะ นะค่าเฉลี่ยทางภาคอีสานในช่วงข้าวนาปรังที่ผ่านมานี่ จะอยู่ที่ 1,200 ถึง 1,500 กิโลต่อไร่ นี่คือไก่ทองคำ89 นะครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้เกษตรกรนี่ตอบรับดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือไก่ทองคำ89สำหรับไก่ทองคำ89 นะครับ เรามาดูวิธีการทำอย่างไร ให้ไก่ทองคำ89 ได้น้ำหนักเกินไร่ละ 1 ตัน หรือว่าอยากได้ ค่าเฉลี่ยที่เราทำได้อยู่ทางภาคอีสานนะครับก็อยู่ที่ 1,200 กิโลถึง 1,500 กิโลต่อไร่ อันดับแรกเลยนะครับสำหรับไก่ทองคำ89นะครับ สายพันธุ์นี้นะครับจัดเป็นข้าวอายุสั้น นะจัดเป็นข้าวอายุสั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครเอาไก่ทองคำ89นะก็มาดูวิธีการทำยังไงให้ได้น้ำหนักเยอะๆนะครับหลังจากหว่านไปแล้วนี่15วันนะ15วันหลังจากหว่านเนี่ยจะต้องหว่านปุ๋ยทันทีเลยนะครับปุ๋ยที่เราแนะนำแล้วก็ทางร้านเราขายแล้วก็เกษตรกรตอบรับดีก็คือปุ๋ยตราแมวเงินนะครับหรือในสาขาทางร้อยเอ็ดสาขาทางโกสุมก็จะใช้ปุ๋ยตราทูเดย์นะครับสูตร 30-00 นะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่ายูเรียแมวเงินหรือว่ายูเรียทูเดย์นะครับอันนี้เป็นสูตรที่เราแนะนำในช่วงสำหรับไก่ทองคำ89เลยเราจะเน้นความสูง ความเจริญเติบโตในช่วงแรกนี่อย่างเร็วมากเพราะว่าจัดเป็นข้าวอายุสั้นเพราะฉะนั้นนี่หลังจากหว่าน15วันนี่ต้องใส่ปุ๋ยแตกกอแตกรากแตกกอเลยนะครับที่เราแนะนำก็คือ 30-00 ตราแมวเงินหรือว่าตราทูเดย์หรือจะใส่ปุ๋ยตระกูลเต็มสูตรเลยก็ได้แต่เป็นขอสูตรเต็มสูตรสูงเลยนะครับในตระกูล 27 12 6 ของตราแมวเงินหรือว่าตราทูเดย์นะครับอันนี้ก็จัดเป็นปุ๋ยที่เราแนะนำในช่วงแรกเลยหรือว่าเป็นปุ๋ยตราดาวอากาศปุ๋ยสูตรพรีเมียมปุ๋ยเกรดสูงเลยนะครับ3ยี่ห้อนี้ที่เราเกษตรกรเอาไปใช้นี่ได้ผลตอบรับดีมากเลยนะก็คือแมวเงินทูเดย์แล้วก็ปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับเพราะฉะนั้นหลังหว่าน15วันต้องใส่ปุ๋ยเลยนะย้ำเลยนะ15วันอย่าให้เกิน15วันเน้นปุ๋ย 30-00 หรือว่า 27-12-6 นะครับเน้นสูตรตัวหน้าสูงๆเลยนะครับแล้วก็น้ำนี่จะต้อง เพียงพอนะเพราะว่าจัดเป็นข้าวอายุสั้นพอหลังจากหว่านได้ประมาณหลังจากหว่านข้าวได้ประมาณ 45-50 วันเนี่ยให้ใส่ปุ๋ยรับท้องเลย สูตรที่เราแนะนำเลยนะครับเป็นสูตร 15 5 25 นะครับ 15-5-25 นะครับตราแมวเงินที่เราขายออกไปดีที่สุดเลยแล้วก็ตราทูเดย์แล้วก็ปุ๋ยตราดาวอวกาศสูตร 6 40 นะครับ3ยี่ห้อนี้ที่ว่าเกษตรกรในเขตทางลูกค้าของร้านไทยเจริญของเรานะครับที่เอาไปใช้แล้วนี่ไก่ทองคำ89นี่น้ำหนักออกมานี่ตั้งแต่ตัน2จนถึงตัน5เลยนะครับนี่คือการดูแลรักษาเรื่องปุ๋ยทางดินทีนี้เรามาดูปุ๋ยทางการฉีดพ่นทางใบนะครับการฉีดพ่นทางใบนะครับเราจะแนะนำให้ฉีดอยู่2ครั้ง หลังจากหว่านปุ๋ยรับท้องก็คือข้าวระยะตั้งท้องหรือระยะข้าวมานทางอีสานที่ข้าวมานนะครับเราก็จะแนะนำปุ๋ยน้ำสูตรซิโก้เคสตรองโกรนะซิโก้เคสตรองโกรในฉีดพ่นตอนในข้าวในระยะข้าวมานเนี่ยจะทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงพร้อมกันพรึบเลยนะครับแล้วก็พอข้าวกำลังยิงแขวหรือกำลังเริ่มออกรวงแล้วก็หรือไม่ถ้าฉีดระยะยิงแขวไม่ทันก็ฉีดตอนข้าวเป็นน้ำนมนะครับหรือว่าหางใสหรือตอนข้าวเริ่มก้มหลังจากสลัดเกสรนี่ให้ฉีดตูเร่สตรองโกร นะครับทำฉีดเพียง2รอบนะฮะระยะตั้งท้องรอบหนึ่งระยะข้าวน้ำนมอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้าวที่ออกมานี่ตั้งแต่ 1,000 กิโลขึ้นไปแต่ค่าเฉลี่ยของทางอีสานที่ใช้ปุ๋ยตราแมวเงินปุ๋ยทูเดย์แล้วก็ปุ๋ยดาวอากาศแล้วก็ฉีดซิโก้เคสตรองโกตูเรสตรองโกนี่เราได้ค่าเฉลี่ยที่ 1,200 ถึง 1,300 ถึง 1,500 กิโลต่อไร่นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ไก่ทองคำ89ข้าวอายุสั้นแต่ได้น้ำหนักเฉลี่ยแล้ว 1,200 ถึง 1,500 กิโลต่อไร่นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการทำข้าวไก่ทองคำให้ได้น้ำหนักดีนะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราจะให้มารู้จักว่าทำไมไก่ทองคำ89นี่โด่งดังมากแล้วมีการเลียนแบบแอบอ้างว่าตัวเดียวกันกับไก่ทองคำเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระสอบไก่ทองคำ89ของแท้นี่มีลักษณะอย่างไรนะครับกระสอบของที่แอบอ้างว่าเป็น89นี่มีลักษณะอย่างไรกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี้เราจะพามาดูกันว่าลักษณะของกระสอบไก่ทองคำ89ของแท้เนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ของเลียนแบบนะเป็นอย่างไรบ้างแล้วที่มาที่ทำให้เกิดการแอบอ้างหรือว่าเลียนแบบว่าเป็นตัวเดียวกับไก่ทองคำ89นี่เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะให้มาเกษตรกรมาดูกันนะครับว่า ไก่ทองคำ89ของแท้อันนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้เลยนะเดี๋ยวยกให้ดู นี่นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของกระสอบ ข้าว ไก่ทองคำ89ของแท้จะต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับต้องเป็นกระสอบถุงสีแดง นะถุงต้องเป็นสีแดงเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้นะครับแล้วก็ต้องมีโลโก้รูปไก่ทองคำนะรูปไก่ทองคำแล้วมีเขียนคำว่าไก่ทองคำนะครับแล้วสุดท้ายต้องมีเลข8กับเลข9คือ89อันนี้ถึงจะเป็นไก่ทองคำ89ของแท้แน่นอนนะครับทีนี้ที่มาที่ไปว่าทำไมมีการแอบอ้างว่าตัวเดียวกันกับไก่ทองคำ89อันนี้89ยังไม่ขึ้นทะเบียนรอขึ้นทะเบียนสาเหตุมาจากตรงนี้นะครับมาจากตรงนี้เลย นะไก่ทองคำ89ของเรานี่เราขึ้นทะเบียนในนามกข61นะครับกข61สาเหตุที่เราขึ้นกข61ก็เพราะว่าอายุการเก็บเกี่ยวของไก่ทองคำนี่เท่ากับกข61เลยคือ90วันหลังจาก หว่านข้าวสามารถเก็บเกี่ยวได้ของแท้เลยนี่ต้องมาดูที่กระสอบเป็นหลักเลยนะต้องเป็นกระสอบสีแดง นะย้ำอีกรอบหนึ่งเลยนะครับกระสอบสีแดงเลยนะต้องสีแดงแรงฤทธิ์แล้วมีโลโก้รูปไก่ทองคำมีเขียนตัวหนังสือคำว่าไก่ทองคำแล้วก็มีเลขว่า89นะครับถึงเป็นไก่ทองคำ89ของแท้แน่นอนทีนี้เรามาดูของเลียนแบบหรือว่าของแอบอ้างว่าเป็นตัวเดียวกันนะไก่ทองคำ89นี่นะครับผมเอามาเปรียบเทียบไปดูเลยนะครับ สาเหตุตรงนี้นะครับอันดับแรกเลยตัวที่ บอกว่าเหมือนไก่ทองคำ89ก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่กข61นะกข61นะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับ นะเรามาดูไก่ทองคำก็เป็นกข61 นะครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้หลายตรายี่ห้อบอกว่าเป็นตัวเดียวกันกับไก่ทองคำ89นะจริงๆเนี่ยไม่ใช่ไก่ทองคำ89นะครับไก่ทองคำ89ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกไปนะคือกระสอบสีแดงมีโลโก้ไก่มีตัวหนังสือไก่ทองคำแล้วก็มีเลข89นะครับแต่ของทั่วไปนะจะเป็นกข61กระสอบสีขาวกระสอบสีชมพูกระสอบสีอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอเป็นกระสอบสีขาวอันลักษณะแบบนี้นี่ไม่ใช่ไก่ทองคำ89ที่กำลังโด่งดังอยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันนี้นะครับกระสอบสีขาวนี่ไม่ใช่เลยนะครับที่เป็นไก่ทองคำ89ของแท้แน่นอนที่เป็น จึงต้องเป็นกระสอบสีแดงเท่านั้นแต่เขียนว่ากข61ทำให้เกิดการ แอบอ้างว่าเป็นตัวเดียวกันกับไก่ทองคำ89นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มา ทำความกระจ่างให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยากได้ไก่ทองคำ89ไปใช้เราไปหาซื้อตามร้านทั่วๆไปก็จะบอกว่าตัวเดียวกันกับไก่ทองคำ89ตัวเดียวกันกับ89ตัวนี้เลยราคาถูกกว่านะครับอย่างของเราก็มีขายกข61เราก็มีขายนะเราขายในราคา300กว่าบาทนะครับไม่แพงสำหรับกข61ทั่วๆไปแต่ถ้าไก่ทองคำ89ของแท้นี่ราคาจะสูงกว่านะครับเพราะว่าในเรื่องของ ผลผลิตที่ได้นะผลผลิตที่ได้นี่เยอะมากนะเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เกษตรกรตอบรับดีมากสำหรับไก่ทองคำ89นะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็มาได้ชี้แจงเกี่ยวกับลักษณะประจำพันธุ์ของไก่ทองคำ89นะครับแล้วก็เทคนิคในการทำไก่ทองคำเทคนิคการทำไก่ทองคำ89ให้ได้น้ำหนักไร่ละตันขึ้นหรือว่าใส่ปุ๋ยที่ดีๆฉีดฮอร์โมนดีๆค่าเฉลี่ยที่เราได้อยู่ที่ 1,200 ถึง 1,500 กิโลต่อไร่แล้วก็ลักษณะประจำลักษณะกระสอบของตราไก่ทองคำที่แท้จริงนะที่ของจริงเลยแท้ๆมีลักษณะกระสอบยังไงแล้วก็ของเลียนแบบนี้มีกระสอบยังไงนะครับวันนี้ผมเฮียอู๊ดต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะ ไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้ไก่ทองคำ89นะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่ อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าที่สาขาร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาไม่ว่าทางโกสุมพิสัย ทางบ้านเขื่อนอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับที่ สาขาทวัดดินแดงสาขาเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดที่คำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับแล้วก็ที่เปิดใหม่ล่าสุดไทยเจริญพาณิชย์สาขาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็ที่ร้าน ขายเมล็ดพันธุ์ข้าวทุกชนิดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่ไทยเจริญพาณิชย์สาขาหนองแปน <coughs> สาขาหนองแปนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำสินค้าไก่ทองคำ89ที่โด่งดังไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ